ชื่อหยังโอ้ยกินไอติม <laughs> ชื่อไอติมกินว่าเรียกคนหายไปไหนวะ ขอบคุณค่ะ หูทีละ กินไอติมเพื่อนๆน้องก็ซื้อไอติมกิน กินไอติมเด้อ จะมาแช่น้ำห้อนอืม นี่ไอติม ผู้น้ำห้อน เดี๋ยวเฝ้าขันลาบ แอบ ผู้น้ำห้อน จะมาแช่น้ำเด้อ ไปไปไป มีนวด สองร้อย สามร้อย
นวดตัวสองร้อย
อืม อืมต้องสามร้อย เอามามาบ่มัน มันเข้าทั้งไหนเนี่ยมันงงนะเนี่ย โอ้เขาได้เนี่ย อืม ปูน้ำฮอน เอาหมามาเที่ยวด้วย <laughs> หมาตัวบักลุงนะ เนี่ยศูนย์ ศูนย์น้ำนะฮะมา กินก่อน ก็ไม่เห็นพัฒนาอะไรเลยเนาะ เหมือนเดิม อาบตรงนั้นน่ะ
นับนี่
ฮะ
จากนี่
เอออาบนี่ใจอ้อยน้ำเหรอ
เขาไปจ่ายค่า อืม
แม่อาบนู่น
ไหนอำไหน
อาบตรงนู่น บาร์เราตรงเนี้ย
ค่าเบี้ยค่า อันไหนค่านี่เหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเก่งไปมาก่อน อืมอยากเก่งเด้า มันผูห้อน เชียงรายนะ อาบตรงนี้สองคน แล้วก็ไปอาบตรงนู้นคนเดียว
ใส่กับซ่านี่สี่สิบบาท
เออ ตัวสาพุ่นถามมันห่อนไว้ อาบด้วย สี่สิบบาทมีไข่ด้วยโอ้กินทุกมื้อบ่วะ <laughs> ขอบคุณค่ะโอ้ยยุงกับมีนี่ เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน แล้วค่อยเก็บวาง กระเป๋า ถ้าเล่นถ้าเล่นตรงนี้มันก็ได้ยี่สิบตรงนั้นฟรี อืมกินเนาะ น้ำน้ำร้อนน้ำพุร้อนเชียงราย เขาทำไมล่ะมั้ง อืมพ้นแล้ว บ่อน้ำดอกเขาห้อน ใจเรียบร้อยน้องน้องเท้า รองเท้าเหาะทั้งมาข้างบนน่ะ ตรงนู้นฟรีตรงนี้ยี่สิบจ่ายเรียบร้อยแล้วเด้อ เราเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว โอ้ไอขึ้นได้ว่าไอฮ้อนน่ะ วับวับเนี่ย ไปละ เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ฮ้อนแล้ว
ไม่ค่อยห้องแล้ว
ฮะ
ไม่ค่อยห้องแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ฮ้อนแล้วว่าซ่าน ฮ้อนก็ว่าว่าฮ้อน เสื้อกำหรือบ่ต้อง
แต่ทำไมไม่ชุดเก่า
มานี่ตรงนั้น
ไอ้ยายฟองยายฟองเขาจะมา งานศพบ้าน
ตรง
ไอ้ที่ไม่ยาวอ่ะ
นะ
อืมเดี๋ยวเจอกันนอกอีกเออ
เออ
อาบน้ำ
ยายไหนยายเนี่ยละยาย
ยายฟองยายฟอง
ยายเท่าๆนะ
อืม
ป้าเนี่ยบ่าหาน้ำเย็นก่อน
อืม อืม
บ่ใส่เลยเว้ย มาเย็นมายันละ วัยรุ่นน่ะ ที่ฟ้องเท่าๆ คนบ้านแซวอ่ะ
มาทำอะไรนะ
ไอ้เขามางานศพว่าจะแวะมา
ไหน
นะ ว่าว่าจะแวะมาที่บ้าน
โอ้บ่ายๆนั่นน่ะ
โอ
มาซบไห้น
ทำหรือมั้ง
ไม่ยาวบ้านของโอ้โห
ก็ตรงหัวหมี
ตรงนี้เนาะ
มีไหม
บ้านอย่างนี้ถามบ้านอย่างนี้แกก็จะหู้เรื่องเนาะ สงสัยก็พี่น้องมันจะอยู่ตำปุ่นเนาะบ้านเนี่ยก็ ไอ้
ไม่คม
ใช่ไปตำปุ่นน่ะ
แล้วมิ่น
อืมไป อยู่ที่เขาแว่มาตั้งหนึ่งกำนะ บ้านเนี่ยก็ ที่เขาไปหันกันลัดออกมาที่เขาเข้าไปทางบ้านนั้น บ้านนี้ปุ๊บบ้านบ้านนี้ก็
บ้านนี้ก็ไปตั้งรถไม่ได้
ไม่ได้เอา ยาสระผมมาปะเนี่ย
หืม
ได้มาปะ
อะไร
ยาสระผม
ไม่ได้เอามายายบอกไม่มี
มีใครบอกว่ามีก็บอกว่าสีฟ้าสีฟ้าโอ้ยอะไรเนี่ย บอกไม่มีอะไรขวดจัมโบ้เนี่ย
หมดแล้วไม่ล้าง
ขวดจัมโบ้จัมบ้าเลย
ล้างเดี๋ยวทิ้งแล้วหายหมด
แกก็มากับเขาไปทั่วเนาะได้ มันก็เล่นน้ำเนี่ยน้ำห่อนน้ำห่อนเนี่ยมันโอ้ยน้ำห่อน น้ำห่อนน้ำห่อนนี่ น้ำห่อนกันละ น้ำห่อน น้ำร้อนนะคะน้ำพุพุ
ลงไม่ได้หรอก
เออก็ว่ามันร้อนเนาะ
เราเรา ไปทำนา
อ้อยเขาบอกไม่ร้อนหรอก
อยู่ปั๊บอยู่
โอ้ยยังเนาะ
มาก็ปิดแห้งเลย เดี๋ยวมันนุ่งเลย
แม่จะ
มันที่
เดี๋ยวแม่จะไปเล่นทางนู้น
แล้วตอนก็ไม่ได้ตัก
เดี๋ยวแม่จะไปเล่นทางนู้น
มันมีเป็น
เล่นนี้ไม่ไหวห้อน อากาศ เกงใครก็ไม่รู้เนี่ย
ใหญ่
<laughs> เดี๋ยวไปซื้อกางเกงขาสั้นเห็นมันขายอยู่ในเนี่ย
ที่เขา ที่ย้ายมาให้
ฮะ
ที่ย้ายมาให้
ขายอะไร
เอง
ของที่รักอะไร
เหรอ
อืม
จมูก
นายหนังของเจ้านี่แหละ
โอ้ย ลืมไปแล้ว
เฮ้ยก็ใส่อยู่
หรือหน้ามันว่าตำหลักกันหน้ามันไปทางแหละแหละ เออ
ไป เรียบร้อย ไอ้นั่นก็โอ้น้ำยังไม่ได้ล้างโต ไปเลยครับไปเลยครับ <laughs> ไหนดูสิโอ้โห ชื่นใจ